สวัสดีครับผมมาพบกันอีกรอบนึงนะครับ ลาวพัฒนาครับลาวพัฒนาต้องจัดการแตกสามตัวให้ได้ครับ รอบที่แล้วตัดแม่นมากครับเสียดายนะครับถ้าใครเลขกลุ่มถ้าใครสังเกตนะครับเลขกลุ่มตัดแม่นมากครับตัดแปดออกตัวเดียวถ้าไม่ตัดแปดออกก็เลขกลุ่มแตกนะครับห้าตัวแตกหมดมาหมดห้าตัวเลยมั้งใช่เพราะว่าศูนย์ สาม เคยแล้วผมลงอะไรผมลืมไปแล้ว แต่ผมดันใส่เจ็ด เจ็ดไม่มาแปดมาแล้วก็วางกันแปดสามดันไปทางอีกเนาะเสียดายมากแต้มเดียวครับเกือบแต้มเกือบแตกแต่ก็ใครวินก็เจาะสามหกนะครับโอเคครับมาฟังการวิเคราะห์ลาวพัฒนา วันพุธนะครับลาวพัฒนาอาทิตย์นี้มีสองวันนะ ไอ้มีสามวันเลยมีตั้งแต่วันจันทร์วันจันทร์วันพุธวันพฤหัสถ้าผมจำไม่ผิดนะครับพอดีพี่แทนบอกมาโอเคครับ เรามาฟังการวิเคราะห์เนาะหลังจากที่ผมดูมาแล้วว่าที่เดินสถิติที่เดินบน สามสี่ รอบที่ไปยังไปบนอยู่นะวันนี้ผมจะรันเลขบนก่อนนะครับบนหนึ่ง สองมาตัวครับหนึ่ง สองมาตัวนะครับแต่ หลักใหญ่ๆที่ผมไปจับมาคือท้ายแปด ท้ายแปดของลาวพัฒนา ทุกครั้งจะไม่หนีตัวนี้นะครับ เจ็ดเก้าครับ มันไม่เคยห่างมันไม่เคยหายเจ็ดเก้าและเก้าเดินดีสุดครับ เนาะเก้าเดินดีสุดและผมได้อีกสูตรนึงคือสอง สี่มาตัวซึ่งมันชนกับสองอยู่แล้ววันนี้เลขเลขกลุ่มครับ หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด เก้านะครับเลขกลุ่มหนึ่ง สอง สี่ เจ็ด เก้าท่านใดไม่ชอบตัวเจาะผมท่านเอาชุดนี้ไปวินได้นะครับเอาชุดนี้ไปวินเนาะแต่วันนี้ผมชอบ เก้าสุดๆครับ ชอบเก้าลองเจ็ดครับพิกัดไม่ระบุนะครับแต่ถ้าหนึ่ง สองนี่น่าจะเป็นบนครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สองบนมาตัวครับ โอเคครับผมชอบเก้า หนึ่ง เก้าครับ สอง เก้า สี่ เก้าครับ อ้าวลืมศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้าครับ เจ็ด เก้าครับ แล้วก็ชุดชุดเจ็ดนะครับชุดเจ็ดก็ที่มันเดินบ่อยให้ปิดบ่อยแต่สี่ เจ็ด แปด เจ็ดกันไว้นะครับชุดนี้กันไว้ แต่ทางนี้ทั้งนั้นถ้าท่านไม่ชอบเก้าผมท่านก็เอาเจ็ดไปเป็น เนาะเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ประมาณนี้นะครับ ท่านไม่จำเป็นต้องเชื่อผมทั้งหมดก็ได้เพราะทั้งผมก็ฟันผิดแต่ผมพยายามจะลงให้น้อยตัวที่สุดแต่ถ้าท่านชอบเจ็ดท่านก็เอาไปหนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ดนะครับประมาณนี้ แต่อย่าลืมเลขกลุ่มผมนะครับเลขกลุ่มหรือเลขหมู่เลขกลุ่มเลขกลุ่มห้าตัวหนึ่ง สอง สี่ เจ็ด เก้านะครับเลขกลุ่มหนึ่ง สอง สี่ เจ็ด เก้า อันนี้หลักร้อยหลักร้อยก็ใส่เจ็ดครับ ถ้า ถ้าหนึ่งสองคงที่บนก็ เก้า เก้าหนึ่งเจ็ดอ่าเก้าหนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งสองอ่าประมาณก็ไม่ใช่อ๋อเก้าเจ็ดสองอ่าเก้าหนึ่งสองเก้าเจ็ดสองประมาณนี้นะครับเก้าใช่เก้าเพราะบนมันคงที่หนึ่งสองหนึ่งสองมาตัวครับคงที่หนึ่งสองมาตัว ก็ท่านก็ลองวินไปก็ได้ลองวินไปก็ได้นะครับลองพิจารณาดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกวันพฤหัสอีกเจอกันอีกครั้งนี้ขอให้เด้งบนล่างนะครับขอให้เจาะเข้าสักที เพราะไม่ไม่เจาะไม่เจาะแบบไม่เจาะตัวเป้งๆสักทีอ่ะเพราะว่ามีแต่เจาะชุดชุดวิน แต่ก็ผมยังถือว่าเมื่อครั้งที่แล้วสี่สามบนมาสามผมว่าโอเคนะครับเพราะว่าเราบอกแล้วว่าให้ อ่านบนบนเนาะถ้าขารูดขาวิ่งถ้าชอบหนึ่งสองบนมาตัวครับ บนล่างไม่ไม่ระบุอาจจะมาได้ทั้งทั้งบนทั้งล่างนะครับ แต่ที่เดินนี้สุดหลังจาก หลังจากแปดศูนย์แปดเนี่ยมันไม่เคยทิ้งเก้าเลยผมก็ขอให้มันเป็นอย่างนี้ต่อๆไป เนาะผมขอให้เป็นอย่างนี้ต่อๆไปขอให้รวยลาวพัฒนาครับจากช่องอาร์ตนิเคอิครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับเป็นเพียงแนวทางเนาะก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยนะมาณที่นี้ด้วยครับก็ขออภัยพี่น้องสสปปลาวนะครับถ้าเลขหลุดครับแต่ถ้าเลขเข้าแล้วก็ท่านก็บอกพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาของท่านมากด subscribe ช่องผมเยอะๆนะครับโอเคครับขอให้รวยลาวพัฒนาวันนี้นะครับเน้นสุดๆใช่ไหม เน้นสุดๆผมชอบ สี่เก้าเจ็ดเก้า เก้า ชอบหมดอ่ะเก้า <laughs> ลองพิจารณาดูครับ ลาวพัฒนาวันพุธครับ